สร้างไหล่สวยๆด้วยดัมเบลแค่คู่เดียว ท่าที่หนึ่งนะครับเรียกว่า standing dumbbell shoulder press นะครับท่านี้ให้ยืนเล่นนะครับแล้วตั้งข้อศอกขึ้นมาฉากกับลำตัวนะครับพยายามบล็อกแกนกลางลำตัวไว้นะครับแล้วก็ออกแรงดันจากหัวไหล่ไปตรงๆขึ้นไปแบบนี้ อันนี้เรียกว่า shoulder press นะครับดูจากด้านข้างลำตัวนะครับพยายามอย่าแอนหลังแบบนี้นะครับหรืออย่าโน้มตัวไปข้างหน้าให้ล็อกแกนกลางลำตัวไว้แล้วออกแรงดันขึ้นไปหายใจออก ค่อยๆต้านลงหายใจเข้าเช็คที่องศาข้อศอกไว้นะครับอย่าให้ข้อศอกมันไปด้านหลังมากเกินหรือมูฟไปข้างหน้าเยอะเกินไปนะครับให้อยู่ในมุมสี่สิบห้าองศาอ่ะลองทำดูนะครับดันขึ้นหายใจออกค่อยๆต้านลงมา ดันขึ้นหายใจออกค่อยๆต้านลง แบบนี้นะครับอ่ะลองทำกันดูสักสิบห้าทีพร้อมหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ล็อกแกนกลางไว้นะครับ ห้า หก เจ็ดค่อยๆต้าน แปดค่อยๆต้าน เก้า สิบ อึ๊บสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สิบสองค่อยๆต้านสิบสาม สิบสี่อีกหนึ่งสิบห้าโอเคครับท่านี้นะครับทำประมาณสี่เซตนะครับถ้าเกิดใครเป็น beginner ก็ทำแค่สามเซตพอนะครับ ท่าที่สองนะครับ dumbbell front lateral นะครับท่านี้จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับโดยใช้ dumbbell คู่หนึ่งเหมือนกันนะครับให้เราเล่นพร้อมกันสองข้างนะครับก่อนอื่นเลยครับเลยยืนตรงๆหย่อนเข่าเล็กน้อยแพ็คหลังดีๆนะครับให้ออกแรงยืดแขนออกไป ค่อยๆอยู่ในมุมหน้าอกก็พอนะครับอย่าให้มันสูงเกินไปนะครับเวลาเราเราเวลาเราลงเนี่ยค่อยๆต้านลง เหมือนเดิมขึ้นหายใจออกค่อยๆต้านลงเล่นคู่กันนะครับ ฮึบค่อยๆต้านแบบนี้นะครับพยายามอย่างอแขนเยอะเกินไปให้ยืดออกมาเกือบสุดนะครับแต่ว่าไม่ต้องตึงเกินมากไม่ต้องตึงมากเกินนะครับก็พยายามยืดออกมาปึ๊บ อ่าลองดูนะครับสิบห้าครั้งนะครับอ่ามาพร้อมสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองค่อยๆสามยืดแขนออกไป สี่ล็อกตัวดีๆ ห้า หกพยายามอย่าคว่ำ dumbbell นะครับ เจ็ด ยืดแขนออก แปดต้านฮึบ เก้า ฮึบ สิบ สิบเอ็ดเก่งหน้าท้องช่วยด้วย สิบสอง สิบสามค่อยๆต้านสิบสี่ อีกหนึ่งสิบห้าค่อยๆลงนะครับท่านี้นะครับให้ทำประมาณ สามถึงสี่ เซตเช่นกันนะครับ ท่าที่สามนะครับเรียกว่า dumbbell side lateral raise นะครับท่านี้นะครับเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนั่นเองถ้าเกิดใครอยากไหล่กว้างนะครับให้แนะนำเลยสร้างกล้ามเนื้อมัดนี้ดีโอเคนะครับก่อนอื่นเลยให้เราขยายแขนออกไป กว้างๆแบบนี้นะครับดูจากมุมด้านข้างนะครับอย่าให้ยืดออกไปเป็นแนวตรงแบบนี้นะให้เยื้องออกมาข้างหน้าเล็กน้อยประมาณสักสี่สิบห้าองศาก็ได้นะครับแล้วข้อศอกครับอย่าเหยียดตึงจนเกินไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บท่อนแขนนะครับให้หย่อนออกนิดนึงแบบนี้นะคราวนี้นะครับให้เราเล่นพร้อมกัน แบบนี้ แล้วค่อยๆต้านลงอ่าทำเหมือนกันเลยขึ้นหายใจออก ลง หายใจเข้า ฮึบหายใจออก แล้วก็หายใจเข้าโอเคครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับ สิบห้าครั้งนะครับพร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองฮึบ สามค่อยๆต้าน สี่หายใจออก ห้าเป่าลมแรงๆหก เจ็ดเก่งกับท้องไว้ แปดค่อยๆเก้าโอ้ยเมื่อยอยู่นะเนี่ย สิบดีมากครับไป สิบเอ็ดอ่า สิบสองนิดเดียวนิดเดียว สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโหไหล่ปูดเลย <laughs> โอเคนะครับท่านี้นะครับให้เราเล่นประมาณ สามถึงสี่ เซตเช่นกันนะครับ ท่าที่สี่นะครับท่านี้นะครับเรียกว่า dumbbell reverse fly นะครับท่านี้นะครับมันจะต่างจากสามท่าที่เหลือเลยก็คือให้ทำการพับตัวลงไปเยอะๆเลยแบบนี้อย่าไปโก่งตัวนะครับพับตัวดีๆให้น้ำหนักถ่ายไปที่ต้นขาหรือว่าก้นนะครับแพ็คหลังไว้ท่านี้ให้เราทำการยืดแขนเหมือน side lateral นะครับก็คือกางออกแบบนี้สังเกตที่นิ้วก้อยแล้วนะครับให้เราออกแรงเนี่ยถ่ายไปทางนิ้วก้อยแบบนี้ค่อยๆอ่ามันจะมีสองแบบก็คือคว่ำมืออ่าแล้วก็หงายมือผมแนะนำให้ทำแบบนี้ครับมันจะ feel มากขึ้นโอเคลองดูนะครับเราพับตัวลงไปอันดับแรกแล้วค่อยๆกางออกอ่าพยายามอย่าให้มันไปด้านหลังแบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะโดนกล้ามเนื้อหลังหรือว่าช่วงบ่านะครับให้ขนานกับหัวไหล่เลย ปึ๊บหายใจออกเหมือนกัน ค่อยๆต้าน ค่อยๆต้าน โอเคครับเดี๋ยวพวกเรามาทำกันดู อ่ะก่อนอื่นนะครับพับตัวลงไปปึ๊บอ่ะเลยหัวเข่าเล็กหนึ่งพร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง ต้านสาม สี่แพ็คหลังดีๆนะครับ ห้า ฮึบ หกสวยมาก เจ็ดกางออกเยอะ แปด เก้าโอ้ยเอาเรื่อง สิบมา สิบเอ็ดค่อยๆปั้นสิบสองเน้นๆสิบสามกลางออกสิบสี่วาดออกจากนิ้วก้อยสิบห้าค่อยๆต้านโอเค ท่านี้นะครับเช่นเดียวกันทำประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับดูนะครับ เดือนเลยโอเคไปลองกันนะ ติดตามพวกเราได้ที่
เรียลยิมสุขาภิบาลห้าได้ทุกช่องทาง
แล้วพบกันนะครับ